โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับกับเกม Ark Survival Evolved ใน mod Primal Fear กันอีกแล้วคุณผู้ชมนะก็โอเค อ่ะก็ใน อี พี นี้นะครับผมว่าจะพาคุณผู้ชมไปจับ Ice Griffin นะคุณผู้ชมนะก็คือมัน รู้สึกว่า มันจะออกไข่อีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ผมนะซึ่งก็รอนานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะใส่เข้าไปเลยครับ Elemental นะครับก็ Elemental ก็คราฟยากอยู่นะเพราะว่ามันใช้ไข่อัลฟาครับซึ่งมันอัลฟามันออกไข่ยาก อ่าตัวอัลฟาของผมมันออกไข่ยากมากอันนี้คืออะไรวะเนี่ย Alpha Blood อันนี้คืออะไร Alpha Blood เอ้าทำไมไม่รวมกันวะ โอเครวมแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ อ่าอันนี้มีกระสุนใหม่มานะผู้ชมนะเป็นร้อยชิ้นเลย อ่าเดี๋ยวผมไปดูที่ โต๊ะไฟฟ้าผมก่อนโอเคโดดลงไปเลยรถช่างมันเลือด <laughs> ผู้ชมนะ โอเค เรารีบ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขอขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเค ทำการเก็บเข้าไปเลย ก็ค่อยเก็บแล้วกัน ปึ๊บหมดละอันนี้คืออะไรวะกดตัว E ดูเลือดลดไหม เรียบร้อยลดละ อ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับผมจะเก็บไว้ในตู้นี้แล้วกันเพราะว่า มันจะได้แบบ มันจะได้แบบอยู่ได้นานนะคุณผู้ชมนะ โอเคตัวนี้เผาไปเลย เผาไป เผาเผาไว้นะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเค ก็ผมยังไม่ได้คราฟอะไรบ้างแอร์สำหรับแอร์นะครับผมว่าน่าตั้งไว้ในห้องนี้น่าจะได้นะเพราะว่า รู้สึกว่ามันกว้างอยู่ โอเคเครื่องใช้ไฟฟ้าเราขาดอะไรอีกไหม อ๋อผมว่าจะมาทำซีเมนต์เนาะซีเมนต์ก็คือตัวเนี้ยอ่า มันขาดเป็น เขาเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ อะไรวะคุณผู้ชม คีราตินอะไรสักอย่างคีตินคีราตินเนาะอ่ะในตัวนี้มีไหม คีตินคีราตินอันนี้ ปึ๊บโอเค ออกไข่ไหมเนี่ย ไม่ออกเหรอ โอเคยังไม่ออกก็ไม่เป็นไร ก็กลับมาน่าจะออกหลายหลายหลายไข่เลย อืม โอเคอุ้ยโหดอยู่นะเนี่ย ของเยอะอยู่อ้าวเก็บมาทำไมวะยังไม่ได้ใช้ ปึ๊บ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้างั้นเหรอ อันนี้ อันนี้เบอร์รี่ดำนะเบอร์รี่ดำผมไปเก็บไว้ในนี้ อ่ะพวกของกินของใช้อะไรต่างๆ โอเค ปึ๊บน่าจะพอละ อืมไปไป let's go เดี๋ยวเราจะจับไม่ทันนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ ปึ๊บโป้เลือดลด ปึ๊บ ครับอะไรนะ อืม ตรงนี้ตรงนี้ มันเผาเออมันคราฟเร็วนะครับผู้ชมนะไม่ใช่เผาเร็วดูนะเนี่ยคราฟโคตรเร็วเลยซีเมนต์แป๊บเดียวเราสามารถปั๊มได้โคตรเยอะ ถ้าเราขุดหินมาไว้เยอะแล้วก็อะไรเยอะๆนะครับผู้ชมนะบอกเลย เราได้ครับได้โคตรเยอะอ่าเห็นไหมมันใช้หินเยอะ โอเค เฮ้ยคุณผู้ชม อันนี้ผมเหลือไหม alpha kibble อะ alpha kibble เราต้องใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูก่อน alpha kibble ตัวอัลฟาเรา ไม่น่าจับแล้ว ไม่น่าต้องจับแล้วโอเค อัลฟาตรงนี้ มันจะใช้เป็นเฮ้ย เออว่า Mejoberry Mejo อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยนี่ไงออกไข่สักทีลูกไอโทซิก นานมากนะครับกว่าจะออกได้สามไข่ประมาณเนี้ยเนี่ยกว่าผมจะได้มาสามไข่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันใช้ของน้อยอยู่ เราจับมาเยอะแล้วเดี๋ยวหาตัวที่มันออกไข่อัลฟาง่ายๆตัวนี้ก็ออกไข่ยากนะคุณผู้ชมนะ นานๆทีจะออกบ้างคุณผู้ชม อืม ก็ของเยอะมากเป็นของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไม่จำเป็นเลยแหละ ผมไปกับกิฟฟินนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เมื่อกี้ ฟาร์มไปแล้วเรียบร้อยของได้มาแล้วโอเคมันจะได้ไปรวดเร็วเนาะอ่ะเทอราโนดอนไปช้า โอเค ก็สำหรับไอ้เจ้าบัฟฟอนบัฟเฟิลอะไรผมก็อยากจับนะเออ มันจะโหดไหมเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อัลฟาอันโล อ่าเสร็จเสร็จผม โอเค เสร็จผม เรียบร้อย ได้ของอะไรไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา อันนี้อะไรอีกอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น มันชื่ออะไรวะ เนมอะไรอะ เราจะสู้ได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู มันไม่มีเลือดอะ มันไม่ขึ้นเลือดบอกอะ เฮ้ยติดพิษด้วยตัวอะไรวะ เลือดก็ไม่บอกไม่สู้ด้วยหรอก เฮ้ยตัวอะไรวะ เจ๋งว่ะแต่ว่าไม่บอกเลือด เสียดาย เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะแองกิโลเหรอเฮ้ยอัลฟาแองกิโลว่ะเวลเยอะว่ะ เฮ้ยอันนั้น ไฟกิฟฟินเหรอ ไฟกิฟฟินก็น่าจับเหมือนกัน elemental เหมือนกันคุณผู้ชมหรือเราจะจับไฟกิฟฟินวะ เฮ้ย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  อะไรอีก มานี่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  dark เหรอ dark เหรอ dark เหรอ ตีแล้วก็หนีมันหมายความว่าไงไอ้น้อง สู้ผมไม่ได้ ตัวพวกนี้มันเลือดน้อย อึ๊บโอเค ตัวเมกาเรปเตอร์นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย มองไม่เห็นวะ โอเค ฟาร์มของจากเมกาแรปเตอร์ก่อน โอเค ได้ของเยอะเลย ปึ๊บ ไปไป เดี๋ยวเราไปทำการจับ ไอ้ Griffin ก่อนแล้วกัน ผมอยากได้ตัวอันนี้มากกว่า เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอีกเนี่ย ไอ้เมกาแรปเตอร์ เอาไหม น่าสนใจ มีตัวน่าสนใจเลยอะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน Elemental เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเอา Griffin ก่อนดีกว่า มันเป็นความแบบ ชื่นชอบแล้วกัน เมกาแรปเตอร์น่าจะออกไข่ง่ายกว่า จริงๆ ไอ้ Griffin เนี่ยมันต้องผสมพันธุ์ถึงจะออกไข่นะ แต่ว่าตัวเมกาแรปเตอร์น่าจะออกไข่ได้เลยเหมือนไอ้เจ้า เฟียเตอร์ไลท์นะคุณผู้ชมนะ อ่า ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ Griffin อะ ถ้าไม่เจอตัวนี้ผมไปจับอีกตัวนะ เมกาแรปเตอร์นะ อืม เหมือนมันจะอยู่ข้างล่างกว่านี้นะ จำไม่ผิดอะ ปึ๊บ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก โอเค ปึ๊บ แล้วก็มาทางนี้ ทำการ ล่อมาเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ ไอ้ Griffin นะ อะไรอีกเนี่ย อย่าพึ่ง Griffin ตอนนี้ยุ่งอยู่ อย่าพึ่ง เจอตัวโหดเนี่ย หนูอย่าพึ่งยุ่งกับพ่อลูก ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม ไอ้นี่อีกแล้ว เลเวลไหนวะ บอส โอ้โห เจอบอสอีกแล้ว เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 เอาดิวะ เอาดิวะ ฮะ ฮะ ผมลองสู้เลย ก็พยายามตีแล้วก็หลบนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ผมคิดว่าอัลฟาผมน่าจะสู้ได้นะ ตี ตีแล้วก็หลบ ไอ้บอสเหรอ เอาตายแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อย มาเลย Griffin มา อะไรอีก ตัวอะไรอีกเนี่ย เมกาแรปเตอร์เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหมือนจะเป็นไอ้ตัวนั้นนะ ปึ๊บ อ่ะ Griffin เลือดลดยัง Griffin เลือดลดอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะพอได้อยู่ แต่ว่าเราตบบอสได้เมื่อกี้ เดี๋ยว มานี่ มานี่ เดี๋ยวผมต้องเอา Griffin ผมไปไว้ที่อื่นก่อน หลบก่อน หลบก่อน โอ้โห โจมตี โคตรโหด ตีบอส บอสซะด้วย มานี่ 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 มานี่เลย ผมจะเข้าไปในประตูนะทีเนี้ย โอเค มานี่ มานี่ เข้ามา เข้ามาได้ไหม มันไม่ได้เอาเทอร์โนดอนมา มันล่อเข้ายากนะคุณผู้ชมนะ มานี่ เข้ามา กิฟฟิน ล่อมานี่ก่อน โอเค มันค่าสลบเท่าไหร่วะ ไม่จำเป็นต้องใช้กับดักผมก็ไม่ใช้ เอ๊ะ มันจะติดอะไรสักอย่าง ค่าสลบแสน โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย Elemental กี่อันวะ Elemental แค่อันเดียวนะครับ มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย อือยิงเลย ไม่ใช้มันลง กับดงกับดักไม่ใช้มันละ โอ้โห ติดน้ำแข็งอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันทำไมโหดจังวะ เออ เฮ้ย หลุดดิ หลุด หลุด เอาไปไหนแล้ววะ จะไปไหน โอเค ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ อะไรวะ หลบได้เหรอไอ้หนู เก่งเหรอ เก่งเหรอฮะ โอ้โห ผมไม่เคยมายิงบนฟ้าแบบนี้เลยนะ โอ้ย ทำไมยิงไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ ไม่โดนอีกแล้ว มันติดปีกนกอะ ปีกไอ้เจ้า เจ้า ไอ้นี่ อึ๊บ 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 มันยิงไม่ได้ เฮ้ย ทำไม ทำไมยิงไม่ได้วะ โอ้โห จะโดนไหมวันนี้ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่โดนเลย อะไรวะ ดูดิ คุณผู้ชมมันบินอะไรของมันก็ไม่รู้อะ ปึ๊บ ซูม ซูมแล้วก็จังหวะนี้ หวังผล ระยะหวังผล หนีอีกแล้ว คุณผู้ชม แบบนี้มันไม่ได้วะ จะจับได้ตอนไหนวะเนี่ย ปึ๊บ โอเค โดนไหม ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว อ๋อ น่าจะเป็น Light Megaraptor นะครับคุณผู้ชมนะ เนี่ยมันยิงไม่ได้อะ โอ้โห จังหวะมันดีอะ มันยิงไม่ได้อะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่โดนเลย อืม คุณผู้ชม เอาดิ ว่าตามจนได้ปะ ก็จะตามจนได้นี่แหละ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่โดน ตามไป วันนี้ hardcore มาก ตัวกิฟฟินที่ผมขี่เนี่ยก็เวลไม่ได้สูงมากนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าอัพไปอัพมามันก็โหดเองของมัน ผมลงไปละ อึ๊บ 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 โอเค โดนสักทีวะ อ่ะ แล้วไปไหนได้ทีเนี้ย อืม Elemental นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ต้องตื่น อันเดียวนะ อันเดียวนะ โอเค รอไปคุณผู้ชม กิฟฟินต้องรอมันกินอาหารสักระยะหนึ่งนะครับ กว่าจะตื่นนะ อืม ผมไล่ยิงจนแบบ จะยิงยังไงละ เออ แต่ว่ามันสีมันสวยนะ อืม เป็นเพศเมียด้วย แต่ว่ามันออกไข่ไม่ได้ เสียดายมาก โอเค เดี๋ยวผมพาไปฆ่าไอ้เจ้าเมกาแรปเตอร์อีกคุณผู้ชม อ่ะ ลูกมีอะไรไหม มีของอะไรที่พ่อต้องเก็บจากหนูไหมปึ๊บ อืม ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวทำการเก็บไว้เลย ผมว่าน่าจะไม่ได้ขี่แล้วขี่ตัวนี้แทน เวลสูงซะด้วย พอประมาณ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะ นี่นะครับ ได้แล้ว มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ light ไม่ใช่ light แต่ว่ามันเป็น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันเป็น อะไรเนี่ย dark dark เหรอ dark เหรอ dark เหรอ ติดน้ำแข็งบ้างไหม ฮะ โดนแทะใต้น้ำคุณผู้ชม เดี๋ยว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  dark ไม่ค่อยโหดนะเนี่ย ผมรู้สึกว่า dark มันจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อุ้ยแต่ว่าตัวนี้สู้แบบสูสีมากเลย แต่ว่ามันเวลน้อยกว่ากันนะ โอเค เรียบร้อย dark หาย อะไรเนี่ย ทำไมปีกมันยาวแบบนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย สรุปตัวไหนวะ โอเค ทำการเอาฟาร์มก่อน เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ตัวมันอยู่ตรงนี้ โอเค เอ้า ลูกผมอะ passive passive โอ้โห อย่างเท่ไอ้หนู อย่างโหด ดูดิ โอ้โห ตาฟ้า โอ้โห เท่มาก มันก็พอๆกับไอ้เจ้ากิฟฟินตัวนั้นแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ up speed สักห้าร้อย โอเค ประมาณห้าร้อยโอเค ประมาณนี้แหละ เลือดประมาณสักสองแสน โหดมากว่ะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองกับสัตว์ธรรมดาธรรมดาดู เดี๋ยวลองกับตัวไหนดี เมื่อกี้ก็เอาอัลฟาไปตบนะ แต่ว่าต่อไปผมรู้รู้สึกว่าผมต้องเอาตัวนี้มาขี่ละ เนี่ยมันปล่อยพลังอย่างเท่อะคุณผู้ชม เห็นไหม อ่ะ โหดมาก ชอบอ่ะ ตัวนี้ ปึ๊บ เนี่ย ปล่อยพลังไป กดตัวคลิกขวานะ จะเป็นการปล่อยพลังแบบที่ที่แบบว่าแหละ เห็นไหม ปล่อยพลังปุ๊บตายเลย โหดมาก โอเค เอาไปที่ damage เรียบร้อย โหดนะ คุณผู้ชมนะ เบื้องต้นตัวนี้โหดมาก โอเค ทำการเก็บของที่ได้มาจากเจ้าเมกะแรปเตอร์นะครับคุณผู้ชมนะ อันนี้ drop แล้วกัน ไม่ได้ใช้ ตอนไหนจะเช้าวะ มองไม่เห็น อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับการเล่นตัวกิฟฟินนะครับ ก็จับโดยไม่ต้องไปใช้กรงนะ เพราะว่ากระสุนมันโหดอยู่ระดับหนึ่งอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหาไอ้พวก เมกาแรปเตอร์อะไร ตบนี่ไง dark อีกละ นี่ ตบไปเลย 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 มาดิ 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 มีพลังก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน แต่ว่า <laughs> ยิงไม่โดน อึ๊บ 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 คล่องตัวไหม คล่องตัวไหม อึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ล่วง เฮ้ย มันจะตีตัวนั้นเราไหมวะคุณผู้ชม โอเค ไม่ตีเนาะ โอเค เรียบร้อย ฟาร์ม วันนี้ฟาร์มอย่างเดียวเว้ย ของดีนะครับ ต้องฟาร์ม โอเค ทำการ damage ไปเลย อัพ damage รัวๆ ขนาดอัพมาเยอะแล้วยังไม่เยอะนะเนี่ย โคตรน้อย ปึ๊บ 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 โอเค ได้มาจำนวนหนึ่งเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปทำการ ลองอีก หาอีกก่อน ว่ามันจะมีตัวไหน ลองกับผมไหม ตัวนี้เวลสามร้อยแล้ว คุณผู้ชม โหดมาก อืม แดนหนาวก็มีอยู่นะ เมื่อ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเป็นตัว ไอซ์เมกาแรปเตอร์นะ คุณผู้ชมนะ แต่ว่า นี่ โอ้โห หายหมดเลย ยังโหด โอ้โห โหดมากว่ะ เอ้ย ปกติมันไม่มี เอ้ย อันนี้คืออะไรวะ เอ้ย ก็ว่าอยู่ เหมือนเห็นกรงอะไร เห็นเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง นี่ครับ ไอเฟียเตอร์ เคลียร์เลย มาดิ น้ำแข็งกับน้ำแข็งชนกัน เออวะ มันจะปล่อยใส่ได้ยังไงวะ ปึ๊บ เอ้ย แล้วมันตีนะ ถ้าเราไปตีมัน มันก็ตีเราเหมือนกันนะครับ ยกเว้นยิงค่าสลบไป เกือบ เกือบมันร่วงอ่ะ มันเกือบร่วงอ่ะ จริงๆ เหมือนมันจะไม่ตีเราก่อนนะ เออ ไม่โดนเว้ย ไม่โดนน้ำแข็งเว้ย มาดิ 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 เออ กิฟฟินวันนี้เล่นมันว่ะ มันกว่าอัลฟาอยู่ตัวเนี้ย เล่นดีกว่าอัลฟาผมบอกเลย การแบบ ควบคุมมันสนุกอะ ปึ๊บ มา ได้อะไรไหม ตัวนี้ไม่ได้อะไรนะปึ๊บขุดมาเลยโอ้โห ว่าแต่หนัง Elemental มันเอาไปทำอะไรได้วะคุณผู้ชมผมเห็นมาเยอะมาก ผมน่าจะเก็บได้หลายหลายพันแล้ว โอเค เดี๋ยวหาตัวที่มันสูสีก่อน วันนี้สนุกนะครับเล่นสนุกมากตัวเนี้ย อันนี้เหมือนจะเป็นแมมมอสนะคุณผู้ชมนะโอเคเอาไปที่ damage เช่นเคยปึ๊บ อ่าเก็บของก่อนโอเค อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นเป็น เทคนะครับ ตัวเทค mod เทคเหมือนผมจะไม่ค่อยได้ใช้เลย เดี๋ยวเราเคลียร์ตัวไฟอันนี้ออกไหมมันจะได้มีตัวใหม่เกิด spawn มาจะได้โหดๆมาเลยเฮ้ยเอาดีวะ เฮ้ยแรงอะเนี่ยเผื่อตัว spawn ใหม่มันจะโหดกว่านี้ไง อึ๊บ อ่ะ เฮ้ยอย่ามาใกล้กันแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับตัวไฟโคตรเท่อยู่นะ อ่ะ ขุดมาเลยเราได้ ผลไฟมานะผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอันนี้ก่อนมันคือตัวอะไรผมงงเนี่ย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  เอ้า มุดดินได้ด้วย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โผล่ขึ้นมาไอ้น้อง น้องชายโผล่ขึ้นมา ปึ๊บมาลงมาหาเลย มันคือตัวอะไรผมงงอ่ะ เออ เดี๋ยวผมลองปล่อยน้ำแข็งใส่มันดูนะ เท่ดีว่ะเฮ้ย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 ปล่อยพิษได้ด้วย ปล่อยพิษเหรอ ฮะ ทำอะไรมันไม่ได้ครับคุณผู้ชม มัน รู้สึกว่ามันจะเป็นอมตะ เลือดอมตะอะไรเงี้ย โอเค เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะตุ้มๆเมื่อกี้ เอาเปล่า มา อี พี นี้ เน้นเล่นเว้ยคุณผู้ชม อ่าจัดไปอย่าให้เสีย ปึ๊บ ไปเลย เราฆ่าตัวพวกนี้ไหมเราจะได้ของด้วย เอาดีไหมวะ เนี่ย ตัวนี้ก็เวลน้อยอยู่ ปึ๊บ เราก็ตบเลยตบเลย ตบเลย มีของระดับฟาเบตด้วย เราจะได้เอาไปใช้ อ่าเรียบร้อย หนังอัลฟงอัลฟาเลือดอัลฟาด้วย นี่ไงเอาดิ เอาดิวะเอาดิวะมาดิวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีดิ แบบนี้มันไม่ได้ไอ้น้อง นี่ไง โดนไปดิ หาย เฮ้ยฟาเบตยังโดนเลือดสามแสนมาดิ มันเกิดใหม่เหมือนเดิมคุณผู้ชมเชื่อผมคิดว่ามันต้อง มีโอกาส spawn เกิดมาใหม่ โอเคติดอายน้ำแข็งเราคุณผู้ชมนะ ก็คือละอองน้ำแข็ง โอเคมีการพ่นน้ำแข็งด้วยนี่ไง นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยตายเพราะพิษน้ำแข็งผมโอ้โหยังโหด มา เอาวะ ของฟาเบตนะครับคุณผู้ชมนะ ฟาเบตก็ ค่อนข้างชื่อจะเท่ดีอยู่นะ ไม่มีตัวอันนี้แล้วเหรอคุณผู้ชม ตัวไฟอ่ะเหมือนผมเคยเห็นอยู่นะคลิปก่อนหน้านี้ คลิปอะไรวะเล่นก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงอะไรวะ คือได้ยินเสียงไม่ได้นะครับจากเล่น โอเคไม่เจอว่ะเดี๋ยวไปดูที่เกาะคลาลาโน่ดีกว่า หายเหรอหายเหรอเออนี่ไงโดนโอ้โหยังโหดคนดู เอาอีกโอ้โหหายหมดเลยคุณผู้ชมโคตรโหดว่ะ คูดาวกี่วิ คูดาวกี่วิไม่สนแต่ว่าตายหมดอย่างเดียว โอ้โหอย่างแรงแรงมาก drop มันทั้งหมดเลยเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชื่นชอบ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้นะส่วนมากจะเป็นการเล่น อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับ กิฟฟินนะคุณผู้ชมนะดูดิอย่างเท่โอ้โห สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม